แสงเทียนแห่งศรัทธาจะนำพาเปิดประเด็น สาระตรงชัดเจน ข้อคิดเห็นเป็นหลักการ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะคุณนุกูล
สวัสดีครับพี่เรือนแก้วสวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ จากคราวที่แล้วคุณนุกูล
ครับ
แซ่ลีนะคะ ก็แนะนำตัวเองใหม่นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจำไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับนุกูลแซ่ลีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นชาวจังหวัดเชียงรายตั้งแต่เกิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เป็นนายกสมาคมระหว่างประเทศเพื่อคุณค่าความเป็นมนุษย์นะครับ
อ๋อ นะคะ ฟังนะคะ นายกสมาคมนี้ดูแล้วฟังแล้วน่าชื่นชมนะคะ เพื่อคุณค่าของมนุษย์
ครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเราจะเน้นในเรื่องของหนึ่งก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิต
อ่า ค่ะ
นะครับโดยอะไรที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของเราก็ที่หนีไม่พ้นเลยก็คือหนึ่งการศึกษาเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
อาชีพนะฮะแล้วก็การทำยังไงให้คนเนี่ยมีความเครียดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นสิ่งที่เราเน้นทำ
เพราะทุกวันนี้ส่วนมากคุณนุกูลคิดว่ายังไง คนเราพัฒนาวัตถุ แต่ด้าน
อืม
อ่าคุณภาพของ
ครับ
ของมนุษย์นี่คือทรัพยากรมนุษย์นี่สำคัญไหมคุณนุกูลคิดว่าสำคัญไหม
ทรัพยากรมนุษย์สำคัญฮะ
<laughs> ค่ะ
สำคัญมากๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ณวันนี้ที่เราจากการที่ไปหลายๆประเทศนะฮะ
ค่ะ
ไปดูไปช่วยเหลือไปอะไรต่างๆบางทีบางครั้งเนี่ยพี่เรือนแก้วเรากำลังแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่
ค่ะ โอ้ค่ะอย่างเช่น
นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า
อย่างเช่น ค่ะ
มีคนยากจน
ค่ะ
นะครับเราก็เอาตังค์ไปให้เขา
เอาตังค์ไปให้เขาไปแจกเขา
นะ เราก็มีคนเห็นคนยากจนเราก็เอาข้าวไปให้เขา
อ่า
สุดท้ายเขาก็ปลูกข้าวไม่เป็น
อ่า
สุดท้ายเขาก็รอเรา
รอรับแจก
อ่าเขาก็รอเราอย่างเดียวเป็นการส่งเสริมที่ผมคิดว่ามันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยไม่ได้พัฒนาขึ้น
อ่า อ่า ไม่ถูกทาง อ่า ค่ะ
นะครับดังนั้นเราก็ศึกษาลึกลงไปว่าทำไมคนถึงยากจน
อ่า ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากอาชีพทำกินเนี่ยไม่มี
อ่า
นะฮะหรือยกตัวอย่างอย่างครั้งที่แล้วที่เราเคยพูดถึงเรื่องป่าเรื่องน้ำเนี่ย
ค่ะ อืม
บ้านเราเนี่ยประเทศไทยจริงๆเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านเราเนี่ยมีทรัพยากรแหล่งน้ำที่ดินอากาศแสงแดด
ค่ะ
นะฮะเป็นสิ่งสิ่งที่ดีทั้งนั้นยอดเยี่ยม
สมบูรณ์แบบ
นะฮะนะฮะน้ำไม่ต้องซื้อนะเวลาจะเพาะปลูกแดดก็ไม่ต้องซื้อ
<laughs> ภูมิอากาศนะ อ่า
นะอยากได้ทุกวันมี
อ่า
นะฮะแต่ทำไมเนี่ยคนยังยากจน
อ่า
นะก็คือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันกำลังเสื่อมไป
เสื่อมอ่า
นะที่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเสื่อม
อ่า
ขึ้นเรื่อยๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยปัญหาหลักที่เสื่อมก็อย่างที่ว่าในตอนที่แล้วว่า
อ่า
เขาไม่มีที่ดินที่เป็นของตัวเอง
ค่ะ
นะฮะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทำกินที่ไหน
ค่ะ
นะฮะทีนี้เขาก็เผาเผาเสร็จปุ๊บน้ำแห้งอย่างที่เราพูดถึงแล้วก็
ค่ะ
ทางการของเราเนี่ยมีการส่งเสริม บอกว่าให้ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับให้ปลูกพืชนี้ให้ปลูกพืชนั้นพวกนี้ถูกต้องหมดครับ ถูกต้องหมดแต่ทีนี้ถ้าไม่มีน้ำจะปลูกยังไงล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
เราไม่เคยมีใครพูดถึงว่าต้อง
นี่คือต้นเหตุ
ต้นเหตุ
อ่าฮะ
นะฮะและคนที่พูดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เคยพูดถึงเลยว่า หนึ่ง เราจะต้องไปรักษาต้นน้ำให้ได้ก่อน
ค่ะ
ถ้าทีนี้เราจะทำการเกษตรอะไรก็ค่อยมาพูดต่อทำได้หมดฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้หมดคนไทยทำการเกษตรเก่งอยู่แล้ว
อืม
ทุกวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับชาวนาชาวไร่ที่อยู่ในแถบพื้นที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าที่ยกตัวอย่างจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นพื้นที่ที่ผมคุ้นเคย
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับผมสามารถที่จะ
เป็นบ้านเกิดตัวเอง
พูดได้อย่างอย่างอย่างใกล้เคียงนะฮะ
ค่ะ ค่ะรู้ปัญหา
รู้ปัญหาของพื้นที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
จากเดิมที่เขาเคยปลูกปีละสองครั้ง
ค่ะ
เขาก็ปลูกแค่ปีละครั้ง
อืม
อ่าปลูกข้าวปีละครั้งกับสองครั้งเนี่ยมันต่างกันเยอะนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยครั้งแรกที่เราปลูกเราเก็บไว้กินครั้งที่สองเราก็เอาขาย
ค่ะ ค่ะ
พอขายแล้วก็ส่ง
อันนี้คือเดิมทีสองครั้ง
ใช่ครับ
แต่ทำไมพัฒนาลงมาเป็นครั้งเดียว
เอ่อเป็นครั้ง
แทนที่จะขึ้นสามครั้งสี่ครั้ง
คือพัฒนา
ค่ะ
คือถ้า <laughs> ลงมาเป็นครั้งเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าปลูกครั้งเดียวได้ปริมาณเท่าปลูกสองครั้งนี่ก็ว่าไปอย่างนะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยปลูกครั้งเดียวแต่กลับได้ปริมาณ ผลผลิตเนี่ยน้อยกว่าการปลูกครั้งเดียวในครั้งที่แล้วอีก
ค่ะ
นะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยลำบากขึ้นจน
อ่าฮะ
จากครอบครัวหนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างว่าคนที่เรียนจบใหม่ๆหรือคนที่ไม่ได้เรียนแล้วออกสู่สังคมเนี่ยไปแต่งงานสร้างครอบครัวทีแรกก็มีสองคนใช่ไหมฮะสมาชิกในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คนกินข้าวมีสองคน
อ่า
พอหลังจากมีลูกคนกินข้าวเพิ่มขึ้นฮะ
อ่า อ่า
ทีนี้รายได้ของครอบครัวน้อยลง
ค่ะ
นะฮะผลผลิตก็น้อยลง
ค่ะ
คือคำคือเราดูโดยตรรกะ ง่ายๆยังไงก็ยากจนฮะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ทำให้ร่ำรวยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไม่ได้หรือเราจะมีคำพูดสวยหรูมีนโยบายประกาศในพื้นที่ว่าเท่า
อ่า
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะให้คนรวยขึ้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เป็นไปได้เพราะความเป็นจริงมันพัฒนาลงไม่ใช่พัฒนาขึ้น
เป็นไปไม่ได้ ความเป็นจริงมันพัฒนา เหมือนบอกว่าปีเดี๋ยวปีหน้าเราจะเลี้ยงปลา
เออ ค่ะ อ่า
แต่ว่าเราไม่มีบ่อน้ำเลยเนี่ย <laughs> ครับ
อ่า
เราจะบอกปลาอร่อยแค่ไหนนะแล้วเราก็สอนวิธีการปรุงอาหารให้ยังไง
อ่า ค่ะ
มันก็แค่ แค่พูดแล้วให้
อ่า
ให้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 
พูดให้ดูสวยหรู
ใช่ครับฉีดผมผมผมถือว่าเป็นการฉีดยาชาทางความคิดให้กับประชาชน
<laughs> อ๋อ
นะครับ
สุดยอดเลย
มอมเมา
ค่ะ
นะฮะ
อย่างนี้ ต้องฝากนะมีฝากต้องเป็นตัวแทนของชาวบ้านนะคะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างนี้อย่าง
ครับ
คุณนุกูลนี่ มีเจตนาที่จะให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้น
ครับ
ที่เอาต้นไม้มาปลูกนี่
ครับ
ค่ะ
ผม
อ่าแต่เจอปัญหา
ใน ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเองต้องเดือดร้อนถูกดำเนินคดีอย่างเงี้ย
ครับผมก็ผวาเลยนะฮะ
ผวาเลย
<laughs> ผมก็ผวาเลย
อ่า ทีนี้
ผมครับ
อยากจะอยากจะฝากอะไรที่เป็นตัวแทนชาวบ้านจริงๆว่าให้ชาวบ้านที่ได้รับ ผลกระทบ ถูกจับกุมคุมขังถูกดำเนินคดีนี่ ออกมาต่อสู้เรียกร้องและก็รวมถึงที่ทำกินด้วยไหมคุณ
คือ
ลองลองคุยกับ
แบ่งเป็นสองระดับนะฮะ
ฝากดิค่ะ ค่ะ
ลำดับแรกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆผมอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ในเมื่อเรามีการประกาศ
ค่ะ
พระราชกฤษฎีกาในพื้นที่เนี่ยให้เป็นพื้นที่ปฏิรูป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดย
แล้วทำไมคุณไม่จัดสรรให้ชาวบ้าน
ครับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่เนี่ยก็อยากจะให้ท่านเนี่ยลงไปดูอย่างเป็นจริงเป็นจัง
อ่า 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 ค่ะ
นะครับไปช่วยกันแก้ปัญหา
อ่า
นะฮะแล้วก็จัดสรรที่ดินให้ชาวบ้าน
อ่า
หนึ่งอย่าบางอย่าทำอย่าให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดกฎหมายในสายตาของเราอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
โดยสาเหตุเกิดจากการไม่ใส่ใจของเรา
น่าสงสารนะคะ
อ่าน่าสงสารครับ
เพราะว่าพี่รู้ปัญหาเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้เกิดข่าวดังเข้ามาเร็วๆนี้
ครับ
ของจังหวัดพี่คล้ายๆจังหวัดของคุณนุกูล
ล่ะครับ
คล้ายๆเชียงรายตอนนี้
ที่
อ่าชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านไม่มีที่ทำกิน
ครับ
ที่นี้เป็นที่จะให้จัดสรรให้ชาวบ้านเรียบร้อยแล้วที่ปฏิรูปเช่นกันเสร็จแล้ว
ครับ โอ้ครับ
จัดสรรให้เพียง อ่าห้าไร่สิบไร่ยังจัดสรรนะยังดีกว่าพื้นที่คุณนุกูลนะไม่มีการจัดสรรเลยใช่ไหมอ่า
ครับ ครับครับ ครับ ไม่มีการจัดสรรเลยฮะไม่มีการจัดสรร
อ่า ทีนี้ชาวบ้านออกมาเรียกร้องเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่า จัดสรรให้แค่ห้าไร่สิบไร่ที่เหลือ เอาไปให้นายทุน
แล้วครับ
ไปเข้าทำหมด
โอ้แย่แย่มากนะครับแย่มาก
<laughs> นี่คือเจ้าหน้าที่รัฐคุณ
แย่ ครับครับ
คือมองไม่เห็นหรือว่าแกล้งมองไม่เห็นหรือว่า
ครับ
ละเว้น
ครับคือผมผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ
มันเป็นจุดที่เราจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ล้มเหลวหรือไม่มีความรับผิดชอบจะเรียกว่าเป็นจุดเสื่อม
ค่ะ
ก็ได้
เป็นจุดเสื่อมค่ะ
นะครับทีนี้ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจากการกระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
มัน วันนี้เราอาจจะ เห็นว่ามันจะได้ เราอาจจะได้บ้างโดยส่วนตัว
อ่า
นะผมไม่อยากจะให้ ทุกคนเราไปหา
อืม
หากินในทางนี้
ค่ะ
พูดง่ายๆคืออย่างนั้นนะฮะ
ค่ะเนี่ยอย่างในภาพนี่คุณนุกูลไปทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อทีนี้ผมไป
อ่า ค่ะ
ร่วม ปลูกต้นไม้นะฮะเพื่อฟื้นฟูแหล่งที่เขาระเบิดหินที่มีฝุ่นละอองกับ
อ้าว
ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับ
ถ้างั้นจับผู้ว่าด้วยนะผู้ว่าเขาไปปลูกในที่
ครับ
<laughs> ที่ที่ของไอ้
<laughs> ครับครับ ที่เชียงที่ที่
สาธารณะอ่ะ
ที่ภาคเหนือเนี่ยตั้งแต่
อ่า
พิษณุโลกนะจังหวัดตากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
อ่า
ที่ที่ไกลขนาดนั้นผมก็ไปมาหมดแล้วผมไป
อ่า
บริจาคให้กับ
ไอ้ที่พี่พูดเนี่ยพี่เปรียบเทียบเรื่องกฎหมาย
กองทัพภาคสาม ครับ
โอ้โหคนทำประโยชน์ให้สังคม
ครับ
มีเจตนาดีเพื่อบ้านเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วทีนี้ถูกดำเนินคดีอย่างเงี้ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเราเนี่ย
ครับนี่แหละฮะที่นี่แหละฮะ
อ่า เนี่ยการทำประโยชน์ให้สังคมนี่
ครับ
มันเป็นเรื่องดี
คือ
มันจะผิดได้ยังไงพี่ก็งงเหมือนกันนะกฎหมายไทยเอาอะไรมาคิด
ครับ นั่นนะฮะที่ผม
เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่รู้เอาอะไรมาทำ
ครับผมก็ผวาเรื่องนี้ว่า
อ่า อ่า
ว่าต่อไปนี้คนที่จะเสียสละคนที่จะมา
อืม
ทำงานเพื่อสังคมเนี่ย
แล้วถูกดำเนินคดี
ทีนี้ โดยถ้ามีกรณีตัวอย่างอย่างนี้
อ่า
ผมคิดว่าคนก็จะคิดมาก
อ่า
คนก็จะคนมันก็จะกลัวความยุ่งยากโดยส่วนใหญ่กลัวความลำบากเขาก็คงจะน้อยลง
โอ้โห ไม่ได้
นะ
ไม่ได้ยุ่งยากอย่างเดียวนะ
ครับ
ทั้งจะหมดอิสรภาพทั้งอ่าเสียเวลาเสียเงินเสียทองสารพัดต้องไปจ้างทนายความ
ครับ ครับ อ่า
ต้องโอ้โห
ครับ
เนี่ย แล้วก็ชาวบ้านตาดำๆอ่ะขนาดคุณระดับคุณนุกูลเนี่ยยุ่งยากขนาดนี้
ครับ ครับ ครับ
ชาวบ้านตาดำๆอ่ะ
ครับ
เขาจะอยู่ยังไงถ้าถูกดำเนินคดีติดคุกอย่างเดียวนะใช่ไหม
ครับ ติดคุกอย่างเดียวฮะ
อ่า
ติดตั้งแต่วันแรกที่ไม่มีเงินประกันตัวแล้วครับ
อ่า โอ้นั่นแหละนั่นแหละติดคุกอย่างเดียวน่าสงสารมาก
ครับ ครับ
อ่าในพื้นที่พี่ก็เจออย่างเงี้ยเจอเยอะเลยเพราะอะไรรัฐนิ่งดูดาย
ครับ ครับ ครับ
ทั้งที่บางทีเหมือน
ครับ
เหมือนกับว่า ออกราชกิจจานุเบกษาออกกฤษฎีกาออกมาออกราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้วแต่ก็ไม่มีการจัดสรรให้
ครับ ครับ ครับ
อ่ะพอชาวบ้านเข้าไป
ครับ
ทำกิน
ครับ
ก็ที่ทำกินเขาเหมือนคุณนุกูลว่านะทำกินมาตั้งแต่
ครับ
อ่าปู่ย่าตายายมาแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ให้ทำกินตรงนั้นจะไปทำกินตรงไหนเพราะรัฐไม่จัดสรรให้เขาไม่มีที่ทำกินน่ะ
ครับ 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 ก็ไม่รู้จะไปไหนครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำกินจนเขาคุ้นเคยกับวิถีชีวิตที่นั่น
อ่า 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 อ่า
ยี่สิบสามสิบ ปีตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
อ่า อ่า
นะรุ่นพ่อแม่จนมาถึง
เขาจนเข้าใจว่าเป็นที่ทำกินเขาแล้ว
รุ่นปัจจุบันเป็นลูก ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอยู่ๆจะไปจับเขาดำเนินคดี
ครับและไม่มีใครไม่มีใครเชื่อว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
มันก็จับได้อ่า ค่ะ
ไปปลูกพืชเกษตรหรือไปปลูกต้นไม้แล้วมันจะผิด เพราะทุกคนที่อยู่ในนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่อายุ ห้าหกสิบ ปีที่ยังอยู่เนี่ย ยังจำได้สมัยสมเด็จย่าท่านไป
ค่ะ
ในพื้นที่ ที่เอาต้นกล้ากาแฟไป
อืม
ไปแจกให้ชาวบ้านอะไรไปก็ยังไป
ค่ะค่ะ
บอกให้ทุกคนช่วยกันดูแลพื้นที่อย่าให้มันเสื่อมโทรมก็ปลูกพืชเกษตรทำมาหากินอยู่ในนี้นะ
อ่า อ้าว อ่า
อ่าอย่าไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะอย่างหนึ่งอย่าไปปลูกฝิ่น
ค่ะ
สองอย่าไปให้ คนที่เขาทำเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ยมาหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
ค่ะ
นะฮะด้วยท่านทำมาเยอะสมัยผมเด็กๆอยู่ตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยหนังสือกางเกง
อ่า
รวมไปจนไปถึงเสื้อผ้าเนี่ยก็ได้รับพระราชทานจาก
อ๋อ
ท่านทั้งนั้นเลยนั้นเราก็รักพื้นที่
ค่ะ อ๋อ
ด้วยใจรัก
แล้วแล้วมาวันนี้แล้วมันถูกดำเนินคดี เพราะไปทำสิ่งดีๆทำประโยชน์ให้กับสังคม
ครับ ครับ ครับ
โอ้อย่างนี้ต้องเรียกร้องนะคะ
ครับ อันนี้ก็คือต้นไม้ที่เมื่อก่อนถูกไฟครอบจะตาย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เขาหวงแหนนะครับเขาไม่ตัดเลยเขาไอ้ที่ต้นที่เมื่อกี้เห็นที่ไฟเผาเนี่ย
อ๋อ โอ้
ตอนนี้โอ้ชาวบ้านเขาส่งรูปมาให้ผมดูเขาบอกเขาเขาไปรักษามัน
ค่ะ รักษามัน
จนไอ้ที่มัน
ค่ะ
ถูกเผาแล้วแหว่งลงไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมันรักษาตัวเองจนหายเป็นแผลปกติไปแล้ว
ค่ะ โอ้โห ค่ะน่าสงสารชาวบ้านมาก
นะ ครับ
รวมทั้งคุณนุกูลที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะเรื่องนี้เพราะอะไร เราเจตนาดีจะเข้าไป อ่ารักษาสภาพแวดล้อมป่า
ครับ
เข้าไปสนับสนุนให้ชาวบ้านอ่าปลูกป่า
ครับ
เพื่อสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นแล้วเรามาเกิดความเดือดร้อนถูกดำเนินคดีอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปดูแล้วนะคะเพราะว่าค่ะ
ครับ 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 ที่พี่ลันแก้วเห็นเนี่ยเป็น
ค่ะ
ชาวเขาอาคา
ค่ะ
เผ่าอาคา
ค่ะ
นะครับที่เห็นบ้านบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเขาไหมครับยากจนไหมฮะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ที่อยู่ที่พักไอ้นั้นห้องนอนห้องรับแขกห้องนอนห้องครัวอยู่ในห้องเดียวกัน
ค่ะ โอ้โห
นะใช้ไม้ไผ่สานเป็นแต่ตอนนี้เขาวันบ่นว่าที่ที่จะไปตัดไม้ไผ่ก็ไม่มีที่ให้ตัดแล้ว
อ่า ค่ะ อ๋อ คุณนุกูลพอจะทราบไหมคะว่าชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยอ่าคดีถึงที่สุดหรือยัง
นะฮะ
เขารับสารภาพหรือว่ายังไงถึงที่สุดหรือยัง
คือ เอ่อยังไม่ถึงที่สุดโดยที่ศาลชั้นต้นเนี่ย
ยังมี อ่า
โดยชาวบ้านเนี่ยก็คือหนึ่งไม่รู้กฎหมาย
ฮะ
นะฮะไม่ไม่รู้ว่า ยังไง
เขามีการอุทธรณ์ฎีกาไหมคะ
บางที เอ่อเขาอุทธรณ์ไม่เพราะเขาเขาเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเขาเนี่ย ศาลก็ถามว่าได้อยู่ในพื้นที่จริงไหม
ฮะ
ยอมรับเขาก็สารภาพแต่เขาได้อยู่ในพื้นที่จริงฮะเขาไม่โกหกฮะเขาอยู่เขาทำกินที่นั่นจริง
ฮะ ฮะ ก็อยู่จริงแต่มันเป็นที่ปฏิรูปเขาไม่ได้ผิดนี่
อ่า ใช่ครับใช่ครับก็ถ้าได้สารภาพว่าได้อยู่จริงก็น่าจะเขาก็จะมองว่าถ้าอยู่จริงมันเป็นป่าสงวนคือเขาเข้าใจเข้าใจผิดว่าเป็นป่าสงวนหรือว่า
ฮะ ก็ต้องดูที่เจตนาไง
หรือว่าตั้งใจยัดเยียดให้เป็นป่าสงวนผมก็ไม่เข้าใจ
อ่า ค่ะ ก็ต้องดูที่เจตนาว่า
นะฮะ
คือ แม้จะเป็นอ่าที่
ครับ
ของสาธารณประโยชน์หรือที่
ครับ
พูดง่ายๆว่าที่หลวงนี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่ประชาชนเข้าไปไม่ได้นะ
ครับ
ทุกพื้นที่ตารางเมตรในพื้นที่ประเทศไทยนี่ประชาชนมีสิทธิ์จะย่ำไปทุกที่นะ
ครับ
เหมือนศาลากลางจังหวัดอย่างเงี้ย
ครับ
ประชาชนก็มีสิทธิ์เข้าไปเพราะนั่นคืออ่าเป็นที่สาธารณะที่หลวงที่ประชาชนมาจากภาษีประชาชน
ที่ ครับ ครับ
ศาลากลางนี่เวลาจะปลูกศาลากลางเวลาจะสร้างศาลากลางนี่คือทุกทุกย่างกายเข้าไปได้หมดตราบใดที่เรา
ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติยังสามารถเข้าไปได้เลย
ครับนี่แหละครับ
มันผิดตรงไหนอ่า
นี่แหละครับพี่เรนแก้วว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือชาวบ้านเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เขานอกจากยากจนแล้วเนี่ยเขาขาดการศึกษา
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
ไม่รู้กฎหมาย
ไม่รู้กฎหมาย
พอเขาตั้งข้อกฎหมาย
ก็
ยัดเยียดดำเนินคดีให้ก็รับ
แค่เห็นยามเดินมาใส่ชุดคล้ายตำรวจหน่อยเขาก็กลัวแล้วล่ะฮะ
อ่า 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 อ่า
แถวนั้นนะ
องค์ประกอบความผิดนี่มันต้องมีหนึ่ง
<laughs> ครับ
มีเจตนา ถ้าสมมุติว่าเรื่องป่านี่มีเจตนาเข้าไปตัด
ครับ ครับ
ไม้ทำลายป่าหรือเปล่า
ครับ
ต้องดูตรงนั้น
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
สองมีเจตนาเข้าไปอ่าแผ้วถาง ไหม อืม
พื้นที่เนี่ยมัน เป็นมันเสื่อมโทรมแล้วก็มันเป็นเขาหัวโล้นเนี่ยมายาวนานแล้ว
อืม ยาวนานแล้วด้วย
จน
อ่า
ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งว่าชาวบ้าน มาประชุมโดยมีการนัดหมายจากผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเวลาเราจะไปช่วยเหลือในพื้นที่เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องติดต่อพื้นที่ก่อนซึ่งเป็นฝ่ายปกครอง
ใช่ อืม
นะผมก็เพื่อที่จะได้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงของเขา
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้แก้ให้ถูกจุด
ค่ะ
นะฮะดังนั้น ก็มานั่งประชุมกัน ผมก็ถามว่า ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่ร้ายแรงสุดที่ชาวบ้านคิดว่าที่นี่เนี่ยคืออะไร
อืม
นะฮะเขาก็ตอบแบบชาวบ้านแบบตรงๆเขาบอกไม่มีกิน
อ่า
นะฮะไม่มีกินนะ
ไม่มีกิน
อ่าแล้วผมก็บอกไม่มีอ่าไม่มีกิน
ฟังง่ายมาก อืม
นะแต่ไม่มีกินเนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะถ้าไม่มีกินจะเอาข้าวไปให้เอาของไปให้เนี่ย อันนั้นมันไม่ถาวร นะฮะเราแก้ไม่ถูกทาง
แก้ไม่ถูกทางไม่ใช่ต้นเหตุ
นะครับทีนี้ผมก็เลยถามว่า ถ้าไม่มีกินเนี่ยทำไมเราไม่ปลูกข้าวทำไมเราไม่ปลูกอะไรปลูกอย่างอื่น
อืม
นะฮะแต่ถ้าจะปลูกเราก็จะมีนักวิชาการที่เก่งๆที่จากหลายๆประเทศคือผมไม่เพียงแต่ทำในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ผมไปที่ฟิลิปปินส์ผมไปที่อินเดียและผมไปที่มาเลเซีย
อืม หลายประเทศด้วย
หลายประเทศครับประเทศและผมไปที่ประเทศลาวนะฮะแต่ที่ประเทศอื่นเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปัญหา
มีปัญหาเหมือนประเทศไทยเราไหม ไม่มีปัญหาใช่ไหม
เพราะว่า เนื่องจากที่ประเทศอื่นเนี่ยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไม่คุ้นเคยเราจะติดต่อประสานไปก่อนว่า
<laughs> อ่าค่ะ ค่ะ
ถามเขาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ว่าเขามีปัญหาอะไรให้เราไปช่วยบ้างเราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราไปช่วยเขาไปช่วยโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมไปถึงที่ไหนคนเขาก็อ้าแขนรับแหละฮะ
อ้าแขนรับ
ครับ
ก็ทุกประเทศเขาเขาจะมองอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าคุณไปด้วยมีเจตนาดี
ครับ
มีเจตนาดีว่าจะช่วย
ครับ
รักษาสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมโลก
ครับ ครับ
เนี่ยโลกเขากำลัง ไอ
โลกร้อนปัญหาโลกร้อนครับครับ
โลกร้อนกำลังเอ่อระดมความคิดกันอยู่ช่วยกันว่าจะทำยังไงโลกมันถึงจะไม่ร้อน
ครับ ครับ นั่นแหละฮะครับ
เห็นไหม เนี่ยเขาก็ประเทศไทยประเทศอื่นไม่มีปัญหาแต่ประเทศไทยมีปัญหา
ครับ
<laughs> ประเทศตัวเอง
เรื่องเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินนี่แหละฮะเป็นปัญหาใหญ่เลย
อ่า อ่า ค่ะ
นะฮะและผมเนี่ย จะอยู่ที่เชียงรายผมไม่เพียงแต่ที่ทำเรื่อง
อ่า
ปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับที่ทำมาหากิน แล้วก็ผมก็ให้เด็กๆ ที่พ่อแม่ยากจนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราก็เราก็
ค่ะ
โดยการระดมขึ้นมาตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อให้เขามีการศึกษา
ค่ะ
ต้องควบคู่ไปนะต้องควบคู่ไปว่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
คนรุ่นต่อไปรุ่นหลังเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นเสาหลักของชาติ
ค่ะ ค่ะอ่า
ในพื้นที่เนี่ยก็คือโดยถ้าประชาชนที่พอมีความรู้ในเรื่องนี้ก็จงเป็นผู้นำ
อ่า อ่า
หรือ ถ่ายทอดให้กับ ชาวบ้านที่เขาไม่รู้นะครับให้ให้เขารับทราบสิทธิของเขาว่าเขามีสิทธิอะไรบ้างนะครับ
ว่า สิทธิที่จะมาเรียกร้องที่ทำกิน
โดย โดยเฉพาะสิทธิที่ทำกินเนี่ยเขามีสิทธิ์ครับ
อ่า ฮะ
โดยเฉพาะ
ตอนนี้มุกดาหารลุกฮือแล้วนะ
ละฮะครับ
ลุกมาบอก
ครับ
ต้องจัดสรรให้
ครับ
ชาวบ้านทำกินเขาเดือดร้อนมาก
ครับ ฮะ
จะไปจับกุมคุมขังเขาไม่ได้
ครับ
เขาไม่มีที่จะทำกิน
ฮะ ครับเราต้องออกมาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือที่รับผิดชอบเนี่ยให้เขาได้ยินเสียงของเรา
อ่า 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 ค่ะ ใช่
นะครับว่าเรา
บางครั้งชาวอ่าอ่าชาวบ้านน่ะ ถ้าคุณเงียบ
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐเขาอาจจะมีน้อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรานี่เดือดร้อนอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
อะไรค่ะ
ครับคือต้องออกมาเรียกร้องครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องออกมาเรียกร้องส่วนถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
ชาวบ้านที่ ยัง อยากจะ ได้พื้นที่ทำกินของตัวเองตามสิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่สะดวกหลายๆอย่างเนื่องจากเขาต้องทำมาหากินอยู่ทุกวันเลย
ค่ะ
โดยสามารถที่จะติดต่อผ่านเราได้นะครับโดยให้เพราะว่าในฐานะที่ผมก็เป็นคนในพื้นที่
ค่ะ ติดต่อ อ่า ค่ะ
ยินดีที่จะเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้าน
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คุณนุกูลก็ด้วยความห่วงใยนะคะก็ติดต่อมาได้ผ่านรายการคุยสบายกับเรือนแก้วก็ได้นะคะ
ครับ
ว่า
ครับ
เดือดร้อนอะไรนะคะแล้วเรือนแก้วก็จะอ่าคุณนุกูลก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่นี่ก็ได้
ครับ
นะคะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ว่า มีอะไรก็โทรมาหรือโทรมาที่รายการของเรือนแก้วนะคะ
ครับ
ก็จะประสานคุณนุกูลให้นะคะเพราะเรามีหน้าที่ที่จะดูแลประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
ในฐานะสื่อคนหนึ่งก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะถ้าท่านไม่เรียกร้อง
ครับ
เจ้าหน้าที่รัฐอาจจะมองไม่เห็น
ครับ
ตรงนี้นะคะหรืออาจจะมองเห็นก็เพิกเฉย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เราไปดูข้อเท็จจริงกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เราก็ก็ดิฉันชื่นชมพอดีมันมาโยงเชื่อมโยงจริงๆไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงรายคุณนุกูล
ครับ
ตอนนี้ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศที่ที่มีมีปัญหาตรงนี้ที่ทำกินนี่
ครับ
แล้วก็โดนจับกุมคุมขังดำเนินคดี
ครับ
น่าสงสารไม่มีที่ทำกินจนอยู่แล้วยังมาถูกดำเนินคดีจับกุมคุมขังอีกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ตายตั้งแต่วันแรกเหมือนคุณว่าเลยเพราะไม่มีเงินประกันตัว
ครับ ครับ
ก็โดนขัง
ครับ
รู้ไหม ถ้าเป็นอ่า อย่าง เป็นพ่อบ้านเป็นผู้ชายอย่างนี้โดนจับอย่างเงี้ย
ครับ
คนทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
ครับผมจะเล่าเรื่องที่
ลองเล่าดูที่เจอปัญหาค่ะ
ที่ปัญหาเรื่องที่ถูกจับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากยากจน
ค่ะ
ไม่มีการประกันตัวเนี่ย
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นแล้วในพื้นที่ของผม
ค่ะ
นะฮะที่จังหวัดเชียงรายและทีนี้เวลาไปจับสามี
ค่ะ
ว่า ทำไมถึงมา หาหน่อไม้ถึงมาตัดไม้ไผ่เขาบอกไม่มีกิน
อ่าอ่า ค่ะ
พอทีนี้จะเอาไปตำรวจก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องถูกจับไป แล้วก็สามีก็เลยถามตำรวจว่าจับไปเนี่ยจะไปขังเนี่ยให้กินให้นอนให้อยู่ไหมตำรวจบอกกินฟรี
อืม อ่า อ่า
ให้อยู่กินฟรีเลยในคุกดังนั้นสามีบอกงั้นรอแป๊บหนึ่งจะไปเรียกลูกกับเมียไปด้วย
อ่า อ่า
ว่าจะได้มีกินด้วยกันนะฮะ
เนี่ยด้วยความน่าสงสารเขาเห็นไหม
อันนี้เป็นเล่าแล้วเป็นเรื่องที่ขำๆแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
เออ โอ้น่าเวทนา
นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
นะคะ โอ้โห
นะฮะเราอย่าให้ เป็นอย่างนี้ต่อไปและอย่าให้ประชาชน
เออ น่าสงสารเขามาก
ที่เป็นแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกเลย
อ่า
นะครับอยากจะให้ดูแลเรื่องปัญหาในส่วนที่เราได้กล่าวถึงเรื่องพื้นที่ทำกินเพราะไม่มีแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม โอ้โห
เพราะถ้าสิ่งแวดล้อมเสียแล้วมันก็จะเกิดขึ้นกับเรื่องพื้นที่ทำมาหากิน
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องจากความยากจน
อ่า
ทีนี้ความยากจนก็เป็นระดับปัญหาทั้งประเทศแล้วล่ะ
โอ้โหแน่นอน
นะครับเราอยากจะให้ดู
เอ่อ ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปเที่ยวกลัวแต่นักเรียนนักศึกษาออกมาเกี่ยวกับความมั่นคง
ครับ
พี่ว่าคนจนนี่แหละมันจะเป็นภัยสังคมในนี้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ เพราะไม่มีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับครับพี่เรือนแก้วนี่เป็นคนจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ
ค่ะ อ่ะ มุกดาหาร อ่ะ
เราพื้นที่น่าจะคล้ายๆกัน
ค่ะ คล้ายกันเลยพี่ก็อยู่ติดกับภูเขา
ครับ ครับ
แล้วชาวบ้านก็ไปทำมาหากินบนภูเขาด้วย
ครับ
ไปปลูกอ่าแตงไปปลูกไอ้ข้าวโพดปลูกอะไรตามภูเขาอะแหละ
อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไหมฮะ
มีเหมือนกันค่ะ
น่ามีแหละครับ
ตอนนี้ยิ่งเยอะแต่ก่อนยังสมัยก่อนก็แทบไม่มีล่ะแต่ตอนนี้มีเยอะเลยใช่
<laughs> ครับ ซึ่งคนที่ติดเนี่ยพี่เรือนแก้วทราบไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชน
เยาวชนด้วย
เยาวชนล้วนเป็นปัญหาของล้วนเป็นเสาหลักของประเทศในอนาคตทั้งนั้น
แน่นอน
เป็นเจ้าของประเทศในอนาคต
จะเอาหัวสมองที่ไหนมาบริหารประเทศจะมาเป็นกำลังของชาติได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับไม่เพียงแต่อย่างนั้นบางคนก็คือ
ในอนาคตอ่า
เวลาที่ติดยามากๆแล้วเนี่ยบางทีก็จะเกิดการแปรปรวนทางอารมณ์
โอ้แน่นอน
นะฆ่าพ่อฆ่าแม่ นะครับจนทำให้เนี่ย
เจอหมด
มีปัญหาและบ้านหนึ่งเนี่ยถ้าลูกถูกจับคนหนึ่งพ่อแม่ก็ไม่เป็นอันทำมาหากินละนะเป็นห่วงแล้วก็ต้องไปเยี่ยมต้องไปอะไรต่างๆ
ใช่ โอ้ต้องหาหลักทรัพย์ประกันตัวต้องนู่นนี่สารพัด
ดังนั้น ครับ ครับปัญหาเหล่านี้ก็ ย้อนกลับไปที่เดิมก็อย่างที่เราบอกยากจน
ค่ะ
ยากจนเนี่ยมันก็ถูกการใช้เป็น เครื่องมือ
ใช้เป็นเครื่องมือ
ให้เสพบ้างเสพเสร็จก็ให้ขายบ้างให้หลอกบ้างทำให้ได้ตังค์
พี่ อ่ะ
และให้รู้สึกว่าได้ตังค์มาง่ายบ้างอะไรต่างๆเป็นขบวนการ
โอ้เป็นกระบวนการเลย อ่ะ
ทุกวิธีทาง
น่าสงสาร
ครับ
คือด้วยความจนเนี่ย คือความไม่รู้ด้วย
ครับ ครับ
เขาซื่อใส่ซื่อนะ
ครับ
พี่ดูแล้วเด็กๆเนี่ย
ใช่ครับ
ไปให้เขาเสพมันก็ติดดิ
ครับ
พอติดแล้วไม่มีเงินจะทำไง
ครับ
ก็ต้องเดินยาให้คนที่มาให้เสพ
ครับ
นี่มันเป็นกระบวนการเป็นกระบวนการเลยนะ
ครับ
เดินยาเสร็จ เป็นยังไง
ครับ
ถ้าจะดำเนินคดีถึงตัวใหญ่ไม่ได้ ก็มาเอาตัวเล็กๆนี่แหละ
ครับ
เอาตัวเล็กๆ เอาลูกชาวบ้านนี่แหละ
<laughs> ครับ ครับครับ
ดูสิ น่าสงสารมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ประเทศไทยเกิดขึ้นแล้ว
นะครับ
พอเอาจริงจังก็
ดังนั้น
ก็ทำลายคนที่
ครับ ครับ
ปราบอย่างจริงจัง
ครับครับ
มันมีแอบแฝงเยอะมาก
อ่า ครับครับ
คุณนุกูล เหมือนเรื่องป่าไม้ก็เช่นกัน
ครับ
มีอยู่ทุกพื้นที่
มีอยู่ทุกพื้นที่นะครับ
นะ มีอยู่ทุกพื้นที่ ดิฉันชื่นชมเอาจังหวัดมุกดาหารลุกมาแล้วตอนนี้
ครับ
ลุกฮือเนี่ยเนี่ยวันสองวันเนี้ย
ครับ ครับครับ
ลุกฮือมาเรียกร้องสิทธิ
กรณีเดียวกันที่มีประกาศเป็นพื้นที่ปฏิรูปแล้วแต่ยังไม่ได้จัดสรร
อ่า
ใช่ไหมฮะครับผมครับ
ค่ะ กรณีเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่คือสิทธิของเราโดยชอบธรรมที่เราจะลุกขึ้นมานะคะ
ครับ ครับเราต้องเรียกร้อง
บางครั้งก็ไม่อยากจะให้มีผู้นำเพราะถ้ามีผู้นำนี่ จะจัดการผู้นำก่อน
ครับ <laughs> ครับครับ
จะมีคนจัดการผู้นำก่อน อ่าเพราะฉะนั้นลุกมาด้วยกัน
ครับ ครับ
อ่าลุกมาด้วยกันดิฉันเคยเป็นผู้นำค่ะเรียกร้องสิทธินู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
ส่วนมากเขาก็จะเอาละ
ครับ
คนที่เป็นผู้นำต้องโดนยัดข้อหาแล้วโดนยัดคดีแล้ว
แล้วฮะครับ
อ่าโดนยัดคดีนู่นนี่นั่นอ่าไม่พอใจ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเหมือนไปเหยียบ หางของผู้มี
ครับ
ผู้มีอำนาจทั้งหลาย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> พี่เลยสะท้อนใจในประเทศไทยจริงๆค่ะ
ก็จะมี ครับ ครับแต่ก็
ค่ะ
แต่ก็ถ้าทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
นะครับทำเพื่อ
ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
ของเราที่พื้นที่ของเราที่เราเกิดมาและเติบโตมา
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เรากระทำหนึ่งถ้า
ถ้าเราทำถูกต้อง
ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายและเราสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ย
อ่า อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่น่ากลัวครับ
ไม่ต้องกลัว
ครับขอให้เราทำดีนะครับขอให้ทำดีไว้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ก็เชื่ออย่างนั้นค่ะเชื่อในการว่าเราทำประโยชน์ไม่เดือดร้อนใครเชื่อว่าเออ
ครับ ครับ ครับ
สวรรค์ยังพอมีตาอยู่ถ้าไม่มีกฎหมายที่เป็นธรรมก็
ครับ ครับ
ก็ต้องทำต่อไป
ครับ
ถ้ามัวแต่ทุกคนกลัวทุกคนกลัวอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่มีความเป็นธรรมในสังคม
ครับ
อ่า
ครับใช่ครับ
ถ้าไม่ได้รับ ความเป็นธรรมก็ต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องนะคุณนุกูล
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เรียกร้องก็
ครับก็ต้องสามัคคีกัน
อ่า
นะครับช่วยเหลือกัน
ก็ก็ต้องโดนเขาเหยียบหัวต่อไปถ้ายังอยู่เฉยๆอยู่อย่างเงี้ย
ช่วยเหลือกัน ครับ ครับ
เนี่ยประชาชนต้องรู้สิทธิและหน้าที่ตัวเองตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังมีกรณีหนึ่งที่เราไปทำต่อเนื่องจากการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากให้ปลูกต้นไม้นั้นมันเป็นระยะยาว
อ่า
แต่เราก็มองเห็นว่าทุกบ้านเขามีเด็กอะฮะ
อ่า ค่ะ
มีเด็กแล้วเราก็มาคิดว่าจะให้เขาหลุดพ้นจากวงจรเรื่องยาเสพติดก็ตามความยากจนก็ตามการไม่มีงานทำก็ตามของเด็กๆเหล่านี้เนี่ยยังไงเนี่ยผมก็ไปตั้งโรงเรียนสอนภาษาจีน
อ่า อ่า โอ้ดีจัง
นะฮะเพื่อให้เขาเนี่ยมาสามารถที่จะเรียนภาษาจีนได้พี่เรือนแก้วรู้ไหมตอนนี้
ค่ะ อ่า ภาษา สำคัญนะ
ภาษาสำคัญมากครับ
ต้องต้องเท้าความก่อนว่าทำไมต้องเรียน มีอิทธิพลยังไง
ภาษาจีนเนี่ยโดยเฉพาะที่บ้านเราเรามองแบบ
ที่จะต้องเรียนอ่า ค่ะ
ที่ ที่พวกเราคุ้นเคยกันก็คือมองการท่องเที่ยวก็พอ
อ่ะ การท่องเที่ยว
พี่พี่เรนแก้วทราบไหมว่า
จีนมีอิทธิพลไหมกับประเทศไทยอย่างมากไหมการท่องเที่ยวเนี่ย
แต่ละปีเนี่ยนะฮะ
<laughs>
จีนเข้ามาในประมาณปีที่แล้วเนี่ยพันกว่าล้านคน
อ่า
พันกว่าล้านคนเนี่ยโดยเฉลี่ยก็จะคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายมาอยู่ สี่ห้า วันเนี่ยหรือบางคนก็มาอยู่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยใช้เงินคนละหมื่นเนี่ย
โอ้
นะฮะก็ก็ต่อสิบล้านกว่าคนเนี่ยมันก็เป็น
มหาศาล
เป็นวงเงินที่เอามาทำเงินสดที่สะพัดอยู่ในตลาดบ้านเราเนี่ยเป็นหมื่นเออเป็นหนึ่งล้านล้าน
โอ้โห คุณนุกูลพูดถูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รายได้มาจากการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ของประเทศไทยที่
ใช่ครับ
รายได้ได้เข้ามานี่ค่ะโอ้หมดเวลาอีกแล้วค่ะคุณนุกูล
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ดิฉันกับคุณนุกูล แซ่ลี ในรายการคุยสบายกับเรือนแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ